สวัสดีพี่น้องทุกๆคนนะคะ ที่คอยกดติดตามช่อง YouTube เรียนพูดฮีบรูอยู่นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะเข้าสู่บทเรียนเกี่ยวกับการทำฟาร์มหรือฟาร์มวัวนะคะ ซึ่งจะมีคำศัพท์เกี่ยวกับฟาร์มวัวให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งพี่น้องได้ขอเข้ามานะคะ วิดีโอนี้ได้จัดทำขึ้นเพื่อพี่น้องที่ทำเกษตร หรือที่ทำงานเกี่ยวกับฟาร์มวัวหรือฟาร์มอื่นๆนะคะ ซึ่งคำศัพท์ต่างๆ หรือวลีต่างๆ ที่จะนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ เรามาดูคำศัพท์เกี่ยวกับปศุสัตว์กันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะคำแรกนะคะจะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับวัวนะคะ แต่ในภาษาฮีบรูจะมีวัวเพศเมีย วัวเพศผู้นะคะ หรือถ้าวัวหลายตัวนะคะ เรียกว่าอย่างไรนะคะ เรามาดูคำแรกค่ะ ปาร์ก็คือเพศผู้นะคะ ปาราก็คือเพศเมีย ปาโรตก็คือมีวัวหลายตัวนั่นเองนะคะ เป็นพหูพจน์นะคะ เอเกลก็คือลูกวัวเพศผู้นะคะ เอกลาก็คือลูกวัวเพศเมีย ก็คือลูกวัวหลายตัวนั่นเองค่ะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ ให้อ่านช้าๆนะคะ มาซาริคานะคะ มาซาริคาหมายถึงฉีดนั่นเองนะคะ หมายถึงฉีดหรือฉีดยานะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ ให้อ่านช้าๆนะคะ มาซาเรก มาซาเรก นะคะ หมายถึงกระบอกฉีดยานะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ มะขัด มะขัด ก็คือเข็มนะคะ เข็มฉีดยาคำศัพท์ต่อมาค่ะ คำว่า เรเฟต หมายถึงคอกวัวนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ มาโซน อากาลิม ก็คืออาหารลูกวัวนั่นเองนะคะ มาโซนปะโรต นั่นก็คืออาหารวัวนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ เลฮาซิส อากาลิม ก็คือการย้ายลูกวัวหลายตัวนั่นเองนะคะ เลฮาซิส ปะโรต นะคะ การย้ายวัวหลายตัว ลาเตตเมลัก לתת מלח นะคะ ก็คือการให้น้ำเกลือนะคะ פקיעת תוקף פקיעת תוקף หมายถึง ยาหมดอายุนะคะ หรือหมดอายุนั่นเองนะคะ קשית קשית หมายถึง ฟางข้าวนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ אבקת חלב ก็คือนมผงนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ לחלוב הפרות לחלוב הפרות หมายถึงการรีดนมวัวนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ בקבוק חלב นั่นก็คือหมายถึงขวดนมนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ פרות תאומות หมายถึงวัวลูกแฝดนะคะ ตั้งแต่สองตัวขึ้นไปนะคะ จะเรียกว่า פרות תאומות שלשול שלשולים นั่นหมายถึงท้องเสียท้องร่วงนะคะ שלשולים ก็คือหมายถึงพหูพจน์นะคะ ที่มีการท้องเสียกันเยอะนะคะ ถ้า שלשול ก็คือแค่เป็นท้องเสียท้องร่วงคนเดียวนะคะ יש צינון יש צינון อันนี้หมายถึงเป็นไข้หวัดหรือมีไข้หวัดนะคะ דשא יבש นะคะ ก็คือหญ้าแห้งนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ מחלה ก็คือโรคนะคะ אזל האוכל นั่นก็คือหมายถึงอาหารหมดนะคะ חיסון หมายถึงวัคซีนนะคะ להזריק חיסון להזריק חיסון นะคะ ก็คือหมายถึงการฉีดวัคซีนนะคะ ลารุกคาซาดากิมนะคะ หมายถึงการฆ่าเชื้อโรคนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ לשטוף את הרצפה นะคะ หมายถึงการล้างพื้นนะคะ הפרדת את הפרות ברפת แยกวัวเข้าในคอกนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ לתת מזון את הפרות นะคะ หมายถึงให้อาหารกับวัวนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ ปากา มัมลิตา เอเกล นะคะ หมายถึงว่าวัวออกลูกนะคะ ซึ่งเป็นวัวออกลูก คำว่า เอเกล ก็คือเป็นเอกพจน์นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์ก็อากาลิม นั่นเองนะคะ ลูกวัวเยอะๆ นั่นเองนะคะ คำศัพท์ต่อมาค่ะ มัมลิตา มัมลิตา นะคะ ก็คือหมายถึงการออกลูก หรือคลอดลูกนะคะ เยชจินูน หมายถึงการมีไข้หวัดนะคะ เป็นไข้หวัดนะคะ โตซับซูนา โตซับซูนา หมายถึงอาหารเสริมนะคะ ค่ะคำศัพท์เหล่านี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ทำงานเกี่ยวกับฟาร์มต่างๆนะคะ สุดท้ายนี้เลฮิตราโอดค่ะ สวัสดีค่ะ